สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันเสาร์ในอัปเดตของ Pet Simulator นะคะ วันนี้อัปเดตมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูกันเลยดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าอัปเดตของ Pinata ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ ส่วนเพิ่มเติมนะคะก็คือ Fiesta Maze การเฉลิมฉลองในเขาวงกตนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ตัวใหม่ด้วยนะ มี Fiesta Egg นะคะ อย่างที่เราเคย spoil ไปนะ และนี่เลยค่ะ Jelly Exclusive Pet น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่ารอบนี้นะคะจะเป็นเจ้าเจลลี่เด้งดึงค่ะ มันน่ารักแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแก้ไขอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะ นี่เลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า Giant Pinata ยังอยู่นะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เขาจะเริ่มตอนตี 2นะคะทุกคน แต่ก็ยัง spawn ทุกๆ 4 ชั่วโมงอยู่ดีนะคะ แต่อีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลย คูณ 50 เท่าสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ค่ะทุกคน นี่มาจนได้นะคะ โอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่เพิ่มขึ้น 50 เท่านะคะ คิดแล้วนะคะว่ายังไงต้องเพิ่มโอกาสสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะทุกคนนี่เลยนะ Fiesta Maze นะคะ ตอนนี้เราเข้าไปยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มตอนเที่ยงคืนนะคะทุกคน ซึ่งเจ้า Fiesta Maze เนี่ยก็จะ spawn ทุกๆ 4 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ซึ่งเวลาที่เขามีให้ก็น่าจะจำกัดเหมือนกันนะคะ น่าจะอยู่ที่ 1-2 ชั่วโมง เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่มาด้วยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย เป็นเจ้า Exclusive Jelly Egg นะคะทุกคน นี่เลยนะ มีสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเจ้า Jelly Corgi แพนด้านะคะ Pig แล้วก็มีตัวใหญ่ 2 ตัวนะคะ นั่นก็คือ Huge Jelly Corgi ค่ะ แล้วก็ Huge Jelly Pig และก็เจ้าตัวไททานิกนะคะ ในตอนนี้นะคะทุกคน เจ้าสัตว์เลี้ยงเจลลี่จะมีความพิเศษมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ สิ่งที่จะมากับสัตว์เลี้ยงเจลลี่นะคะ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือโอกาส 50% ที่จะมีเหรียญอยู่ด้านใน โอกาสที่จะมี diamond อยู่ด้านในอีก 20% โอกาสที่ด้านในจะมีเหรียญอยู่ด้านในนะคะ โอกาสที่จะได้มีกล่องสมบัติอยู่ด้านในเนี่ยมีทั้งหมด 15% ค่ะ Lucky Block นะคะอีก 10% ค่ะ แล้วก็เป็นมัสคอตเพชรนะคะ อีก 5% นะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ 2 ตัวนะคะ ก็จะมีด้านในเหมือนกันนะ แต่ว่าเจ้าไททานิกจะมีพิเศษอีกนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือมีคุณเพสตันอยู่ด้านในด้วยนะคะ เป็นอวตาร Roblox ของคุณเพสตันนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้านในเพียงแค่ 1% นะคะ ซึ่งมันจะ rare มากๆเลยค่ะทุกคน <laughs> อยากลองลุ้นดูบ้างแล้วเนี่ย มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันเด้งดึงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด Exclusive Pack กันแล้วกันนะคะ มาดูกันเลย ตื่นเต้นเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาแล้วทั้งหมด 10 ใบนะ นี่ สัตว์เลี้ยงตัวธรรมดามีโอกาส 50% 35% แล้วก็ 13% นะคะ ซึ่ง popular ที่สุดเราเชื่อว่าต้องเป็นเจ้าหมูแน่ๆนะคะ เรามาลองดูกันเลยแล้วกันนะคะ ชึบอุ้ยเห่อมากบอกเลย โอ้ย ได้อะไรบ้าง อุ๊ย โอ้โห เฮ้ย ได้เจ้าหมูมาแล้ว ว้าว เด้งดึงมาก ไหนขอดูหน่อยความเด้งดึงของเขา โอ้โห มันน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม มันเด้งดึงอ่ะ สุดยอด ความ slow นะคะ slow สุดๆ <laughs> มา ต่อกันเลยนะคะ หนึ่งใบก่อนแล้วกัน ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้เฮ้ย มีอีเวนต์ super lucky มาด้วย โอ้โห มา ลองดูกันเลยนะคะ อีเวนต์ super lucky จะเป็นยังไง ตัวใหญ่ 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 โอ้โห ได้เจ้าแพนด้า มาครบเลยค่ะ เด้งดึงสุดๆ โอเค ไปต่อ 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 ตัวใหญ่ต้องมา ไททานิก ตัวใหญ่ โอ้โห คอกี้ออกเยอะมากนะ น่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ มา ต่อกันเลย ต่อกันเลย โอ้โห เจ้าแพนด้าอีกแล้ว เจ้าแพนด้าเด้งดึงนะคะ ด้านในคือบลูเบอรี่เนาะ ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ขอตัวใหญ่สักตัวเถอะ ขอตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่ ขอตัวใหญ่โอ้ย ได้เจ้าหมูมานะคะ ด้านในเป็นสตรอเบอรี่ นี่ super lucky แล้วนะ <laughs> ใบที่ 9 แล้วนะคะ ขอตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เป็นเจ้าแพนด้านะคะ ใบสุดท้ายนะคะทุกคน หวังว่าเราจะได้ตัวใหญ่ขอสักตัวหนึ่งเถอะ ขอตัวใหญ่ โอ้โห ไม่ได้แล้ว โอ้ เป็นเจ้าหมูนะคะ น่ารักมาก น่ารักสุดๆไปเลย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แพ็คนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ ไม่แย่ไม่แย่ สุดยอด น่ารักสุดๆอ่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารอเวลา Fiesta Maze ก่อนแล้วกันนะคะ เย้ อีกไม่ถึง 1 นาทีแล้วนะคะ Fiesta Maze กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยนะคะ หลังจากที่เราเปิดแพ็คเมื่อกี้นะ เราได้น้องหมูมานะ ทุกคนเราว่าแพ็คนี้เราต้องเปิดบ่อยเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะมันน่ารักมากๆ อยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ของเขามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากเจ้า Titanic Jelly Cat แล้วเนี่ย มันยังมีอะไรด้านในอีก มีให้ลุ้นอีกเยอะแยะมากเลยนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย ความพิเศษของมันก็ไม่เหมือนกันแน่ๆเลยนะคะ ราคาของมันจะต้องแตกต่างกันแน่นอนเลยค่ะ เจ้าเจลลี่ที่มีมัสคอตเพชรอยู่ด้านในเนี่ย ก็ยิ่งจะหายากมากเลยนะคะ เริ่มแล้วค่ะ Fiesta Maze มีสัญลักษณ์รูป diamond อยู่ด้านหน้าแบบนี้ก็รู้เลยนะคะว่าต้องใช้ gem <laughs> ไปกันเลยค่ะทุกคนโว้มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ว้าว เขาบอกว่าข้างในเป็นเขาวงกตนะคะ นี่จะเห็นแวบๆนะ ขอปีนขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราต้องพังไปทั้งหมดนะคะ มา ขอใช้สัตว์เลี้ยงที่เจ๋งที่สุดของเราก่อนนะ อุ้ย เร็วมาก ไม่ได้ยากมากนะคะ โอ้ โอเค โอเค มา ก็นี่เลยนะ เราไม่สามารถที่จะเห็นมุมมองด้านบนได้เนาะ แต่ว่าเราแอบไปดูในวิดีโอแนะนำของ Big Game มาเรียบร้อยแล้วนะ มองเห็นแล้วค่ะ มองเห็นแล้ว นี่ โอ้ แอบดูได้นิดหน่อย แอบดูได้นิดหน่อย โอเค มาถึงแล้ว เย้ ว้าว ที่นี่สวยมากเลยค่ะ โอ้โห เหมือนงานเฉลิมฉลองจริงๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ด้านในนะคะก็มี Fiesta Egg ค่ะทุกคน นี่เลยนะ อ้าว โอ้ หมายความว่ายังไงเอ่ย น่าจะมีการผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ารูปมันยังเป็นรูปเจ้า Cover Unicorn อยู่เลยอะ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือเจ้าชิวาว่านั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยเขาน่าจะต้องแก้ไขนะคะเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเด้งแน่ๆเลยนะคะ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้า Monkey Piñata นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Sombrero Corgi นะคะ แล้วก็ Piñata Dog นะ มาลองเปิดดูกันเลยแล้วกันนะคะไข่หนึ่งใบเนี่ยอยู่ที่ 8,000 นะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงสีทองเนี่ยอยู่ที่ 76,000 ลองเปิดดูสิ มา Medical ออกเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะ อู้ โอเคอยู่ โอเคอยู่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ยังไม่ได้นะ อู้ได้ rainbow มาเรียบร้อยแล้วนะ โห วันนี้นั่งฟาร์มทั้งวันแน่ๆ <laughs> โอเค มาดูพลังของเขากันนะ เราลุ้นมากๆเลยนะคะว่าหวังว่าเขาจะมีพลังที่เยอะมากๆนะ มาดูกันนะคะ นี่เลยนะ Medical Rainbow นะคะ พลังอยู่ที่ 21.4 นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบสัตว์เลี้ยง Legendary นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพลังต่างกันไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ นี่แค่นิดเดียวเองนะ ประมาณ 10 trillion เท่านั้นเองนะคะ นี่เลยนะ ไม่ต่างกันมาก ไม่ต่างกันมากนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แล้วนะคะสำหรับอัปเดตของวันนี้นะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ